สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมมอสวชรากรนะครับผมวันนี้อยากจะชวนเพื่อนๆนะมาพูดคุย กันในหัวข้อของเรื่องการสังเกตคนที่เขามีความสุข นะครับผมเพื่ออะไรนะการที่เรา เห็นเขาคนเขามีความสุขไม่ว่าจะที่ทำงานเพื่อน อะไรบางเขาเรียกว่าอะไรคนรอบข้างอะนะครับผมที่เราอาจจะพบพานเขาอยู่ประจำนะ อันนี้ก็ ดีต่อการที่เราจะสร้างสานสัมพันธ์กัลยาณมิตรกันต่อไปในอนาคตข้างหน้านะเพราะว่า สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ ทุกคนต่าง ขวนขวายหาความสุขอะนะครับ ทุกคนต่างดิ้นรนทำอะไรบางอย่างเพื่อความสุขสร้างความสุขด้วยตนเอง นะครับผมยกตัวอย่างเช่นเรา หาเช้ากินค่ำใช่ไหมล่ะทำงานหาเงิน ก็เพื่ออะไรก็เพื่อจะ ในหัวของเราทุกคนถูกโปรแกรมว่าเงินเนี่ยสามารถช่วย ให้เรา สร้างความสุข จากการได้กินอาหารดีๆจากการได้ประทังชีวิตไปวันๆอะไรแบบนี้นะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราหนีไม่ได้เนาะเพราะว่าโลกของระบบการเงินมันครอบคลุมเราชีวิตเราอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่อย่างหนึ่งเลยก็คือ เมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วอ่ะการที่เราจะหาใครสักคนมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีก็ควรเลือกคนที่เขามีความสุขดีกว่าเลือกคนที่เขาจมทุกข์นะเพราะว่า ถ้าอยู่กับคนจมทุกข์ ไปนานๆเข้าเนี่ยเราก็จะดูดพลังที่มันไม่ดีมาเข้าสู่ตัวเราแล้ว กลับกลายเป็นว่าเราก็จะกลายเป็นคนคนนั้นไปเสียเอง แล้วก็อาจจะทำให้เรา เวลาไปทำงานก็มีแต่ความเครียด หรือเวลาออกไปข้างนอกก็มีแต่ความเครียดเพราะว่าเพื่อนเราเป็นคนที่ จมทุกข์ แล้วก็มีแต่สิ่งร้ายๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมองโลกในแง่ลบตลอด นะครับฉะนั้นแล้วดีที่สุดเลือกคนที่มีความสุขนะสังเกตนะให้วิธีสังเกตแล้วกันก็คือ คนที่เขามีความสุขเขาจะเป็นคนที่หัวเราะง่ายๆ นะครับผม อาจจะไม่จำเป็นต้องหัวเราะตลอดเวลาแต่พวกเขามักจะ มีมุมขำเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นมองท้องฟ้ามองถนนมองต้นไม้แล้วก็ยิ้มหรือ แสดงอารมณ์ดีๆต่อสิ่งแวดล้อม นะครับผมบางอย่างเราก็สงสัยเอ๊ะทำไม จู่ๆก็หัวเราะจู่ๆก็ยิ้ม <laughs> มันก็ตลกดีนะนี่แหละเป็นคนที่เขามีความสุขเขาแบบมีความสุขง่ายๆด้วยตนเอง นะครับโดยไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นเลยเขารู้ว่าความสุขของเขาคืออะไรการได้มองผู้คนการได้เห็นสิ่งแวดล้อมได้ฟังเสียงนกได้เห็นลมพัดอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นคนหัวเราะง่ายๆนะครับผม ต่อมาแล้วกันนะครับคนที่มีความสุขเนี่ยพวกเขาไม่ได้กังวลนะว่า สิ่ง ที่ควบคุมไม่ได้จะมีอิทธิพลอะไรกับเขาเขาไม่กังวลตรงนั้นนะครับเพราะยังไงเขาก็รู้แล้วว่ามันมีทั้งสิ่งที่เขาควบคุมได้อะกับควบคุมไม่ได้แต่สิ่งที่แน่ๆก็คือเขารู้ว่า เขาต้องการอะไรจริงๆอ่ะเขารู้ว่า ความสุขของเขาคืออะไรเขาก็เลยเลือกที่จะอยู่กับตรงนั้นมากกว่าที่จะไปให้คุณค่าหรือความหมายกับสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้ นะครับผมเพราะว่ามันจะเสียเวลาเปล่านะครับจะเสียเวลาไปทำให้ไปทุกข์กับสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้ มันมีความสุขกับสิ่งที่เราสามารถควบคุมมันได้ดีกว่า นะครับหลักๆก็คือตัวเราเองนี่แหละความคิดตัวเราเองนี่แหละ นะครับผม ข้อต่อมานะคนมีความสุขเขาไม่เสียเวลาเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นด้วยซ้ำนะครับดีไม่ดีกับหากิจกรรมที่ เขาชอบทำเงียบๆอาจจะอ่านหนังสืออาจจะ นั่งดูหนังหรือพัฒนาตัวเองนะเขาไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น นะเพราะเขากลับมองว่าความสำเร็จของคนอื่นเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจมากกว่าที่จะ เปรียบเทียบเพื่อที่จะว่าใครเจ๋งกว่ากันใครไม่เจ๋งกว่ากันใครดีกว่ากันใครไม่ดีกว่ากันเขาไม่เสียเวลาตรงนั้นนะครับ เพราะมันเป็นการใช้พลังงานที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับดีที่สุดคืออยู่กับตัวเองทุกๆวันแล้วก็ ถ้าจะเปรียบเทียบก็ขอให้เป็นเปรียบเทียบกับคนเมื่อวานน่ะตัวของตัวคุณเองอะนะครับผม ข้อต่อมาเลยก็คือ สำคัญมากนะความสุขมันขาดไม่ได้เลยในเรื่องของกายภาพ นะครับจิตใจสภาพจิตใจก็อย่างหนึ่งแหละการนั่งสมาธินะแต่กายภาพเนี่ยก็สำคัญเนาะให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายและกินอาหารดีๆด้วย นะเพราะอย่าลืมว่าเราใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือในการหาประสบการณ์ นะครับแต่จิตวิญญาณ ตัวเราหรือซอสเนี่ยก็มาอาศัยในร่างนี้นะครับเพื่อใช้ร่างนี้ในการหาประสบการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรต่างๆ ก็ขอให้ดูแล สุขภาพร่างกายไว้ก่อนเพราะอย่าลืมว่าถ้ายังอยู่ในโลกของกรอบการเงินนะทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมล่ะสังคมการเงิน เขาเรียกว่าอะไร ทุนนิยมเสรีนิยมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือการดูแลสุขภาพเพราะว่า ถ้าหาเงินมาเยอะแค่ไหนสุดท้ายสุขภาพไม่ดี บางครั้งมันก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรกับร่างกายของเราใช่ไหมล่ะมัน ถ้าเกิดเป็นโรคอะไรต่างๆมันก็ต้องเอาเจียดเงินที่เราหามาได้มารักษาตัวเอง นะครับผมฉะนั้นแล้วการกินต้องดีออกกำลังกายสม่ำเสมอนี่สำคัญมาก และนั่งสมาธินี่ขาดไม่ได้เลยนะยิ่งยุคนี้ยิ่งต้องตื่นรู้ นะครับจะมา ตามสื่อโซเชียล เยอะๆขนาดนั้นไม่ได้ยิ่งต้องมีสติยุคนี้ นะครับผมเพราะว่า ถ้าคนขาดสติคนไม่มีสติเขาจะตื่นตระหนกได้ง่าย นะครับตื่นตระหนกง่ายๆแล้วทีนี้อาจจะทำให้ภาวะความเครียดเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเป็นกันได้ง่ายแล้วมันอาจจะถึงขั้นรุนแรงต่างจากคนที่เขามีสติเขา เขาไม่กระวนกระวายมากมายขนาดนั้นนะเขารู้ว่าตัวเองรู้สึกอย่างไรเขารู้ว่าสิ่งนี้ทำให้ฉันทุกข์ฉันขอบายฉันขอไม่ยุ่ง นะครับ ถ้าเป็นปุถุชนทั่วไปนะยังไม่ใช่แบบคนที่แบบ ตื่นรู้ระดับที่ว่าต้องไปนิพพานนู่นนี่นั่นนะครับผมแต่จะดีที่สุดก็คือทุกคนต้องมีสติให้ได้มากที่สุดในปัจจุบันนะครับผมสติที่สำคัญที่สุดอย่ากลัวเด็ดขาดเลย นะครับผม ต่อมาเนาะคนที่เขามีความสุขเขาไม่เสียเวลาไปนินทาคนอื่นนะครับเพราะเขารู้จักปล่อยวางนะครับเพราะว่าสิ่งที่มันไม่ดีไม่เอาเข้าตัวอยู่แล้วนะครับทุกคนก็ต้องมีข้อนี้นะสิ่งที่มันไม่ช่วยให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าหรือ support ไปในทางที่ดีอ่ะ คุณก็ต้องกล้าที่จะปล่อยวางกล้าที่จะตัดมันออกไปจากวงโคจรจากระบบของคุณนะ เพราะว่า ในเมื่อเรา เลือกมาอยู่ในโลกใบนี้แล้วในเมื่อเรา ยังอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรสังคมการเงินที่ต้องใช้เงินในการดำรงชีวิตเราก็ต้อง เลือกสิ่งที่มันดีที่สุดให้กับตัวคุณเองและสิ่งที่สำคัญที่สุดอะ อันไหนที่มัน ไม่ สำคัญอะไรมากก็ควรตัดมันออกไปอย่างเช่น ที่ว่ามีข่าวที่แบบ ซื้อของหรูเพื่อที่จะเข้าสังคมเพื่อนอะไรต่างๆแต่ทำให้ตัวเอง การเงินแบบ ล่มสลายมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะนะครับผมก็ต้อง ดูว่าไหนที่มันสำคัญหรือจำเป็นกับเราจริงๆควรให้คุณค่าตรงนี้ก่อนเป็นอันดับแรกเลย นะครับผม แล้วก็พยายามเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยอย่าพยายามปิดกั้นตัวเองขนาดนั้นนะครับการที่เรา ไม่เรียนรู้สิ่งใหม่นี้เราจะล้าหลังเราจะไม่ทันโลก นะครับผม ดีที่สุดก็คือฟัง การฟังนี่ดีนะไม่ต้องมาคิดไม่ต้องมาเครียดจากการอ่านเพราะบางคนอาจจะไม่ชอบอ่านหนังสือบางคนจะไม่ชอบ อ่านบทความดีๆใช่ไหมล่ะแล้วสิ่งที่สำคัญก็ช่วยได้ก็คือการฟังจาก YouTube มีความรู้เยอะแยะเลยนะครับ อยู่ที่คุณคุณจะเลือกอันไหน เอามาใช้ในชีวิตหรือคุณจะเสพอันไหน ให้มันเกิดผลประโยชน์กับคุณได้มากที่สุดในชีวิตมันอยู่ที่คุณนะครับผมฉะนั้นแล้วก็ฟังให้มากๆแล้วกันนะครับฟังแล้วอย่าเพิ่งตัดสินนะต้องฟังเปิดใจฟังก่อนฟังสิ่งใหม่ๆก่อนอย่าพยายามตัดสินอย่าพยายามปิดกั้นตัวเองขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะตามคนอื่นไม่ทันเดี๋ยวเราจะล้าหลัง นะครับผมโอเคนี่ก็เป็น ข้อสังเกตคนที่เขามีความสุขแล้วกันนะครับ ก็เพื่อนๆมีข้อไหนก็ <laughs> รักษามันไว้นะแล้วก็ถ้าไม่มีข้อไหนก็พยายามเพิ่มเนาะให้มันทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเป็น the best ดีที่สุดทุกๆวันทุกๆวัน นะครับผมก็พัฒนาตนเองเรื่อยๆนี่สำคัญมากเลย นะครับผมโอเคท่านเพื่อนชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมมอสวัชรากรขอบคุณครับ